iPad Air 5 ยังน่าซื้อไหมในปี 2023 วันนี้ไปชมกันครับ ล่าสุดครับผมได้ซื้อเจ้าตัวแท็บเล็ตเครื่องนี้มานะครับก็คือเจ้าตัว iPad Air 5 นั่นเองครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับเป็น iPad เครื่องที่ 3 ของผมแล้วเนาะที่ผมได้ใช้งานมานะครับ จุดเป้าหมายนะครับที่ผมซื้อเครื่องนี้นะครับคือเครื่องเก่าผมอะมันค่อนข้างจะอืดแล้วก็ช้ามากๆคือเป็นเจ้าตัว iPad Pro 9.7 นะครับคือ iPad Pro รุ่นแรกเลย ที่เป็นหน้าจอเล็กนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะเอามาเอาไว้พวกแบบประชุมจดโน้ตต่างๆนะครับถ่ายภาพก็โหลดเข้ามาในเครื่องนี้นะครับเรียนภาพนิ่ง แต่งภาพจดโน้ตเขียนประชุมต่างๆนะครับรวมถึง meeting ก็เลยได้นะครับเจ้าตัวนี้มานะครับซึ่งบอกเลยว่าราคาที่ผมได้มาก็ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลนะครับอยู่พอสมควรเลยนะครับซึ่งราคาที่ผมจะบอกที่ท้ายคลิปนั่นเองครับเรามาดูกันนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกเจ้าตัว iPad Air 5 ตัวนี้ในปี 2023 ครับ ข้อแรกนะครับทำไมผมถึงเลือกเจ้าตัว Air 5 แทนที่จะเป็นเจ้าตัว Pro M2 หรือว่า iPad Gen 10 นะครับ ถ้ามองในวันนี้นะครับ iPad รุ่นที่มันน่าจะขายได้โอเคนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 4 รุ่น รุ่นแรก Gen 9 ผมรู้สึกว่าสเปคมันต่ำไปที่ผมจะใช้งานนะครับ คือผมค่อนข้างจะเริ่มมากกับหน้าจอพอสมควรเนาะ อันที่ 2 ครับคือ iPad Gen 10 ซึ่งราคาค่อนข้างจะใกล้เคียงกับตัวนี้ แต่หลายๆอย่างนะครับมันเทียบตัวนี้ไม่ได้เลยนั่นเองครับ แล้วมีตัวนี้ครับ iPad Air 5 นะครับ M1 แล้วก็จะมีเจ้าตัว iPad Pro ที่เป็น M2 CPU พวกนั้นนะครับจะเป็น CPU ที่เป็นเจ้าตัว AU A12 นะถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละ แต่ฟีเจอร์บางอย่างนะครับพอมันไม่ใช่ M ใน iPad OS อะมันจะถูกตัดนะครับออกไป แล้วก็ที่สำคัญนะครับมันช้ากว่ารุ่นนี้นะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆ แล้วก็สเปคต่างๆนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับก็คือมันค่อนข้างจะ drop กว่าตัวนี้ในราคาที่ผมได้มามันแทบจะไม่ได้ต่างกันมากครับ ถ้าถามนะครับว่าเฮ้ยทำไมผมถึงไม่เอาเจ้าตัว iPad Pro นะครับแม้ว่าจะเป็น M1 M2 ตอนแรกผมเล็งเจ้าตัว iPad Pro M1 เอาไว้เนาะแต่ผมเนี่ยไม่เห็นเครื่องเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นพวกเคสต็อกอะผมก็แทบไม่เห็นเครื่องเลยนะครับไป M2 ผมมองว่าราคานะครับกับสิ่งที่ผมใช้อะมันอาจจะไม่คุ้มค่าเพราะว่าสุดท้ายผมอยู่บ้านอะแบบทำงานจริงๆจังๆผมก็ใช้เจ้าตัว MacBook อยู่ดีผมออกจากบ้านนะครับผมก็ใช้เจ้าตัว iPhone 14 Pro เป็นหลักอยู่ดีนะครับทำให้เครื่องเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเครื่องรองนะครับในการใช้งานพอสมควรผมเลยไม่อยากลงเงินครับกับเครื่องนี้จนมากเกินไปนั่นเอง ทุกอย่างครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกซื้อครับเจ้าตัว iPad Air 5 ตัวนี้มาใช้งานครับเพราะว่าถือว่าสมเหตุสมผลนะครับกับราคาที่ผมจ่ายไปกับการใช้งานผมมากที่สุดนั่นเองครับเรื่องแรกที่อยากจะพูดถึงเกี่ยวกับเจ้าตัว iPad Air 5 ตัวนี้นะครับก็คือด้านหน้าจอครับ ตัวนี้นะครับจะใช้จอที่เป็น Liquid Retina Display นะครับขนาด 10.9 นิ้วเนาะรองรับนะครับเจ้าตัว P3 แล้วก็รองรับเจ้าตัว True Tone ตัวนี้ครับถือว่าเป็นหน้าจอที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่ประมาณหนึ่งข้อเสียนะครับเมื่อเทียบกับเจ้าตัว iPad Pro นะครับเจ้าตัวเนี้ยก็จะไม่ได้จอนะครับที่เป็นเจ้าตัว ProMotion 120 Hz ซึ่งจริงๆแล้วมันก็แทบไม่ใช่ 120 Hz ตลอดเวลานะครับทำให้คุณไม่ต้องแบบเฮ้ยนู่นนี่อะไรมากขนาดนั้นนะครับหรือว่าตื่นเต้นกับ 120 Hz มากขนาดนั้นนั่นเอง ส่วนตัวแล้วผมใช้ MacBook Pro นะครับ 14 นิ้วที่เป็นจอ 120 Hz รวมถึง iPhone 14 Pro ตัวเนี้ยที่เป็น 120 Hz ถามว่ามีความแตกต่างกันไหมส่วนตัวแล้วผมแทบไม่เห็นความแตกต่างเนาะหนึ่งครับผมอาจจะไม่ใช่คนที่ชอบเล่นเกมทำให้การใช้งาน 120 Hz นะครับมันมีโอกาสได้ใช้นะครับค่อนข้างจะน้อยมากๆ จอตัวนี้ไม่ใช่จอ XDR ถามว่ามันดีไหมมันดีครับ สู้ทั้ง 2 อย่างนะครับที่ผมใช้งานได้ไหมบอกเลยว่าสู้ไม่ได้ ในการใช้งานทั่วไปในห้องต่างๆประมาณเนี้ยถามว่ามันโอเคไหมมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นครับ ถ้าสิ่งที่ XDR ให้นะครับมันเป็นจอแบบ HDR เนาะ เวลาที่คุณไปอยู่ข้างนอกนะครับ ตัวจอที่เป็นจอปกติมันจะให้ความสว่างนะครับที่มากกว่า ถ้าตัวเนี้ยออกไปกลางแดดจัดๆมันจะสู้แดดไม่ได้ เมื่อเทียบกับจอตัวเครื่องอื่นๆที่ผมมีนั่นเอง โดยสรุปแล้วนะครับด้านจอนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นจอที่ค่อนข้างจะโอเค ประมาณหนึ่งครับ สิ่งที่มีแตกต่างกับรุ่น Pro นะครับก็คืออาจจะสู้แดดไม่ได้สำหรับการใช้งานของผม เรื่องที่2ครับที่อยากจะพูดถึงครับก็คือเจ้าตัว CPU M1 ตัวนี้มันแรงแค่ไหน ตัวนี้ครับได้ CPU M1 นะครับแล้วก็เจ้าตัว RAM 8 GB ซึ่งสำหรับผมแล้ว MacBook หลายๆรุ่นที่ใช้สเปคนี้คือ M1 RAM 8 GB อะมันไม่เพียงพอสำหรับผมครับเพราะผมเป็นคนที่ใช้งานค่อนข้างจะ multitask นะครับอยู่พอสมควรเลยแต่สำหรับเจ้าตัว iPad ตัวนี้ครับด้วยความที่มันไม่ได้ต้องการ multitask มากขนาดนั้นนะครับความแรงตัวนี้ถือว่าแรงมากๆนะครับแรงเพียงพอไม่ว่าผมจะตัดวิดีโอนะครับแต่งภาพนิ่งนะครับแล้วก็ export ทีละแบบหลายสิบรูปอะตัวนี้บอกเลยนะครับว่าค่อนข้างจะเร็วมากๆแล้วก็มีปัญหาด้านความเร็วเลยสำหรับผมนะครับเจ้าตัวสเปคของ M1 ตัวนี้เพียงพอแล้วก็เกินพอสำหรับเจ้าตัว iPad นั่นเองครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างชอบกับเจ้าตัว iPad Air ตัวนี้ครับคือกล้องเนาะที่เป็นเจ้าตัว Center Stage ครับผมจะลองนะครับเข้าเจ้าตัว FaceTime นะครับมาอันนี้คือฟีเจอร์นะครับที่เป็นเจ้าตัว Center Stage นะครับเวลาที่คุณประชุมแล้วก็คุณขยับไปขยับมานะครับมันก็จะติดตามคุณนะครับได้แบบอัตโนมัตินะครับซึ่งถามว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีไหมก็ดีแหละปูดคิดว่าได้ใช้ไหม
มันเฉพาะบางกลุ่ม
มันอาจจะไม่ได้แบบขนาดนั้นถามว่ามีมันก็ดีแหละครับ แต่อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับของเจ้าตัว iPad รุ่นปัจจุบันทั้งหมด ถ้าคุณซื้อ iPad Air 4 ที่มันเคลียร์แล้วนะคุณจะไม่ได้ฟีเจอร์นี้นั่นเอง ส่วนกล้องหลังตัวนี้ครับก็สามารถถ่ายนะครับได้ระดับที่เป็นเจ้าตัว 4K เนาะ12 ล้านพิกเซล การใช้งานทั่วไปครับผมรู้สึกว่ามันก็จะประมาณ iPhone แบบ iPhone XR อะไรพวกเนี้ยก็สามารถถ่ายได้แต่ก็ไม่ได้แบบดีมาก ถ่ายนะครับแบบแก้ขัดได้นะครับแบบสบายๆครับ เรื่องต่อไปครับที่อยากจะพูดถึงครับก็คือด้านของลำโพงตัวนี้เนาะลำโพงตัวนี้ครับจะมี 2 ข้างนะครับซ้ายขวานะครับ1 2นะครับ2ตัวเนาะถามว่าเสียงตัวนี้โอเคไหมถือว่าค่อนข้างจะโอเคมากๆ คือโอเคแหละมันไม่ได้แบบดีมากจัดเต็มแบบ iPad Pro เนาะแต่ในแง่นะครับว่าคุณจ่ายเงินระดับหลักหมื่นอะไม่ถึง 20,000 แล้วได้ประมาณเนี้ยผมก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับเสียงที่ได้ออกมาค่อนข้างจะดังก็ผมจะเปิดให้ทุกคนได้ดูกันเนาะนี่ผมจะเปิดช่อง First Block นะครับก็ฝากไปติดตามกันด้วย คือมันก็ดังอยู่นะ
โดยบัตรเครดิตครับที่ผมจะแนะนำขออนุญาตแบ่งเป็น 2 ประเภท ประเภทแรกนะครับคือ
ดังไหมคือค่อนข้างจะดังแล้วก็ถ้าคุณอยู่ในห้องเลยเซฟว่า20 ตารางเมตรอะทุกคนค่อนข้างจะได้ยินนะครับ ถือว่าเป็นเสียงมาตรฐานที่ดีสำหรับเจ้าตัว iPad นั่นเองก็อันนี้สอบผ่านถามว่ามิติสู้ iPad Pro ได้ไหมที่เป็นสีลำโพง ยังไงก็ไม่ได้ครับ เรื่องต่อไปที่อยากจะพูดถึงครับก็คือเรื่องที่ผมอาจจะปวดใจเล็กๆน้อยๆนะครับ คือเป็นสิ่งที่ผมศึกษาไว้แล้วตอนที่ผมซื้อผมลืมเว้ยคือตัวเนี้ยมันไม่ได้เจ้าตัวเป็น Face ID ใช่ไหมครับ เหมือนเจ้าตัว iPad Pro ซึ่งผมลืม ตัวนี้นะครับจะได้เป็นเจ้าตัว Touch ID ซึ่งอยู่มุมนี้ถามว่ามันสะดวกไหมผมมองว่ามันก็ไม่ได้สะดวกนะครับเท่ากับการที่ใช้เจ้าตัว Face ID เนาะในการใช้งานจริง ผมรู้สึกว่า Face ID สุดท้ายมันก็ยังมีความสะดวกกว่านั่นเอง แต่ผมก็เข้าใจได้ว่าเฮ้ยเครื่องมันก็ต้องแยกเกรดนะครับกับความระหว่าง Air กับ Pro เนาะให้มันมีความชัดเจนมากๆนะครับแต่ถามว่าเฮ้ยเจ้าตัว Touch ID ตัวเนี้ยแม่นยำไหมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะแม่นยำไม่ได้มีปัญหาเลยแต่สำหรับผมแล้วนะครับผมมองว่า Face ID ก็จะมีความถนัดมากกว่านั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งครับคือด้าน USB นะครับตัวนี้เป็น USB-C นะครับในการชาร์จ ซึ่งเราก็สามารถชาร์จนะครับผ่านเจ้าตัวสายต่างๆ ได้แบบสบายใจมากๆเนอะแต่ข้อเสียนะครับจริงๆไม่ใช่ข้อเสียแหละอาจจะติติงนิดนึงนะครับคือตัวเนี้ยเป็น USB 2.0 ซึ่งมีการถ่ายโอนข้อมูลนะครับที่อาจจะไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่ สมมุติว่าเนี่ยผมใช้เจ้าตัว Lexar ใช่ไหมครับที่เราเคย unbox กันไปแล้วอะผมเสียบ SD card โนเข้าตัวเนี้ยมันรองรับความเร็วที่เร็วมากๆ แต่เครื่องอะมันไม่รับความเร็วขนาดนั้น ก็อาจจะไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพนะครับของ USB-C ได้เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งถ้าคุณอยากได้เร็วอะคุณต้องใช้เจ้าตัว Thunderbolt 3 หรือ Thunderbolt 4 ของเจ้าตัว iPad Pro นะครับรุ่นล่าสุดเท่านั้นเนาะมันถึงจะเร็วแบบเร็วมากๆ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ครับจากเจ้าตัว iPad Pro นะครับมันตัดออกไปแล้วก็เป็นเจ้าตัว iPad Air ตัวนี้นั่นเองครับเรื่องต่อไปที่อยากจะพูดถึงครับก็คือด้านของราคา ราคาตัวนี้ครับที่ผมได้มานะคือต้องแจ้งก่อนนะครับว่าราคาเต็มๆนะครับมันอยู่ที่ 29,990 บาท ตัวนี้เป็นรุ่น Wi-Fi 256 กิกนะครับราคาที่ผมได้ในวันที่ผมซื้อนะครับคือ 24,990 บาท ใช้บัตรนะครับกดเงินสดนะครับผ่อนไปเลย0%นาน 36 เดือนนะครับเจ้าตัว SCB Speedy Can เด้งนะครับก็ไปลองสมัครกันได้ บัตรอื่นๆ ผมใช้ก็ได้ประมาณ 10 เดือนนะครับแล้วก็ได้ cashback แต่ด้วยความอย่างที่บอกครับว่าเครื่องนี้ผมคิดว่าผมคงไม่ได้ใช้เยอะมากเนาะผมก็เลยนะครับผ่อนแบบยาวๆไปเดือนนึงเท่าไหร่600 บาทเท่านั้นผมเปิดดูสักครู่เนาะเนี่ยผมต้องจ่ายเดือนนึงนะครับประมาณเกือบๆ700 บาท เทียบกับ iPad ที่ผมซื้อมาใช้งานนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับส่วนราคาอื่นๆรุ่นอื่นเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับที่ตรงนี้ ซึ่งเจ้าตัว iPad ตัวเนี้ยมันจะมีให้เลือกนะครับประมาณ 4 รุ่นย่อยนะครับจะมี Wi-Fi 64 Wi-Fi 256 นะครับ5G 64 แล้วก็ 5G 256 หลายๆคนน่าจะมีตั้งคำถามนะครับว่าเฮ้ยอยากได้ iPad ตัวนี้จังเราควรซื้อความจุเท่าไหร่ดี ผมมองว่าถ้าคุณเป็นคนที่เน้นในการใช้งานสตรีมมิ่งทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้มีการเก็บข้อมูลเยอะผมมองโดยส่วนตัวแล้วผมว่า 64 กิกนะครับก็ค่อนข้างจะโอเคนะไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ แต่ถ้าใส่ข้อมูลเยอะๆแบบผมนะครับมีรูปมีอะไรเนี่ยผมมองว่า 256 กิกจะมีความคุ้มค่านะครับในการใช้งานระยะยาวมากกว่า แม้ว่าราคามันจะต่างกันแบบประมาณ 6,000 กันเลยทีเดียว แต่จริงๆอ่ะผมรู้สึกว่า 128 กิกอะมันพอสำหรับผมเนาะแต่มันกักนะครับเพื่อที่จะไปใช้เจ้าตัว Pro แล้วก็เหมือนดักอะครับว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากได้ความจุเยอะคุณต้องข้ามเงินไปพอสมควรเลยนะครับประมาณ 6,000 บาทนั่นเอง แล้วก็ถ้าถามนะครับว่าเฮ้ยเราจะซื้อเจ้าตัว Wi-Fi แบบผม หรือซื้อเจ้าตัว 5G ดีนะครับที่เป็นเจ้าตัว cellular ซึ่งจะบวกประมาณ 5,000 บาท ผมก็ได้บอกกันตามตรงครับว่าอันนี้มันแล้วแต่บุคคลมากๆ ผมคิดว่าเครื่องนี้ผมจะใช้ข้างนอกนะครับอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ผมก็มี iPhone นะครับติดตัวอยู่ตลอดเวลาแล้ว ผมสามารถใช้ Hotspot ได้โอเคแหละมันใช้ Hotspot มันจะไม่สะดวกเท่าการมีซิมแต่เดือนนึงอ่ะผมจะเอาเครื่องนี้ออกไปแบบ2ครั้งผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรผมใช้ Hotspot นะเอานะครับมันมีความคุ้มค่าสำหรับผมนะครับความสะดวกอาจจะไม่ได้แบบขั้นสุดเนาะเหมือนการมี 5G แต่ก็ถือว่าโอเคครับใน overall แล้วก็ลองกันไปดูกันได้ครับว่าเฮ้ยเราควรซื้อความจุเท่าไหร่หรือว่า Wi-Fi 5G ก็ลองดูตามความเหมาะสมครับของตัวเองนั่นเอง สีที่คุณจะได้ครับกับเจ้าตัว iPad Air ตัวนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัวสีดำมีสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแกะให้ดูเนาะนี่นะครับสีน้ำเงินประมาณนี้นะครับคือเหมือนข้างหลังเลย เหมือนแบบเหมือนมากๆนะครับก็เป็นสีน้ำเงินเนาะสีอื่นครับมีสีม่วงสี starlight นะครับแล้วก็สีชมพูนั่นเองนะครับก็ลองกันไปดูได้ครับเลือกสีนะครับที่เราชอบอ้อเรื่องต่อไปตัวฟิล์มผมติดแบบฟิล์มธรรมดามานะครับก็จะไม่ได้แบบกันรอยนิ้วมือเยอะแยะนะครับแล้วก็ไม่ได้ลดการสะท้อนเนาะเคสผมซื้อ clearance ที่คอมหมายมานะครับ150 บาท คุณภาพไม่ได้เรื่องนะครับสปอนด้านเคสก็ได้จริงๆผมก็ต้องบอกว่าผมอยากได้เคสที่เป็นคีย์บอร์ดด้วยเนาะก็ถ้าใครเป็นสปอนเซอร์ก็ส่งกันมาได้นะครับก็ลองมาคุยกันเนาะเงื่อนไขต่างๆสำหรับเจ้าตัวนะครับ iPad Air เพราะว่าตัวนี้ผมคิดว่าผมก็คงใช้งานนะครับกันไปยาวๆเลยนั่นเองครับรวมๆครับเจ้าตัว iPad Air 5 ตัวนี้นะครับถือว่าเป็น iPad นะครับที่คุ้มค่ามากที่สุดณวันนี้สำหรับผมนะครับเพราะว่าราคาต่อสเปคต่างๆนะครับประสิทธิภาพต่างๆ ถือว่าดีมากๆในราคาที่ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลนะครับราคาตัวเนี้ยถ้าช่วงจัดโปร 64 กิกนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 17,000 18,000นะครับทั้ง Lazada รวมถึงหน้าร้านนั่นเองนะครับรวมๆแล้วนะครับเจ้าตัว iPad Air 5 ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น iPad ที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากที่สุดครับแล้วก็เป็น iPad ที่ต่อ value สำหรับผมอ่ะหรือคิดว่าหลายๆจากหลาย ๆ คนนะครับน่าจะคุ้มค่ามากที่สุดครับเพราะตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ราคาไม่ได้แรงมากนะครับประสิทธิภาพอ่ะค่อนข้างจะดี หน้าจอใช้ได้ลำโพงใช้ได้นะครับคือตัวเนี้ยด้วยสเปคอะแล้วก็การใช้งานไม่ได้มีอะไรแบบเคลือบแคลงใจใช่ป่ะอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าการใช้งานทุกอย่างมันค่อนข้างจะสมบูรณ์ แต่มันอาจจะขาดนะครับพวกฟีเจอร์ Pro ไป ซึ่งคุณก็ต้องบวกเงินเพิ่มนะครับอีกประมาณหมื่นกว่าบาท คุ้มไหมแล้วแต่คนครับพูดกันตามตรงเนาะคุ้มไหมแล้วแต่คนนะก็ลองนะครับไปตัดสินใจกันดูได้ครับว่าเฮ้ยอยากได้ iPad Air อยากได้ iPad Pro หรือว่าจะลงไปนะครับงบไม่มากก็ไป Gen 9 อะไรประมาณนี้แต่ Gen 10 แบบผมบอกเลยว่าผมไม่แนะนำซื้อ Gen 10 นะวันเนี้ยราคาเซลล์อะราคาพอๆกับ Air 5 เลยซื้อ Air 5 นะครับคุ้มกว่ามากๆอ้อ ลืมพูดถึงนะครับ Pencil ตัวนี้ผมซื้อจาก Lazada นะ ผมไม่ได้ซื้อที่ร้านนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์มาให้เนาะ ตัวนี้ผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณ 3,100 ซึ่งถ้าร้านช่วงเนี้ยช่วงโปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,500 ก็ save ไปได้ครับ พอสมควรเลย ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่ผมอยากจะเล่าเนาะทั้งiPad Air 5 น่าซื้อในปี 2023 ไหมก็บอกเลยครับว่าน่าซื้อแล้วก็คุ้มค่ามากๆ แม้ว่าจะมีข่าว Air 6 ออกมา แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นั่นเองครับ แล้วก็2นะครับว่าเฮ้ยทำไมนะครับผมถึงซื้อเจ้าตัว iPad Air 5 ในคลิปนี้นะครับผมก็บอกเล่าทุกอย่างนะครับไปครบหมดแล้วครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องทวีของผมด้วยเนาะส่วนนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ